สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นัทนะครับกับซีรีย์เด็กซิ่วต่อนะครับก็เป็นคลิปที่จะต้องทำต่อมาเพราะว่ามีน้องๆ request นะครับโอเคอ่ะปัญหาของน้องซิ่วส่วนใหญ่ก็คือไม่รอด 30 น้องๆวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะทำไงให้มันรอด 30 นะครับในคะแนนของ A-level เนี่ยแน่นอนว่าการที่แบบว่ารอด 30 ได้เนี่ยมันถือว่ามันสำคัญมากถูกไหมเพราะว่าถ้ามันไม่ถึง 30 นั้นมันจะโดนตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับแล้วคำถามคือเราจะเปลี่ยนจากให้รอด 30 เป็น 60 up ไปเลยได้ไหมตอบได้นะครับถ้าเรารู้วิธีการฝึกอย่างถูกต้องนั่นเองมาเราจะมาคุยกันในคลิปนี้น้องๆนะครับโอเคแน่นอนอันนี้ก็อยู่ใน part ที่ 6 แล้วนะครับโอเคนะหลังจากที่เราอยู่ในซีรีส์เด็กซิ่วมาอย่างยาวนานนะ ก็จะมีลงคลิปเรื่อยๆนะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นคำถามของน้องๆนะก็ยังคงอยู่ใน part 3นะเดี๋ยวอันที่ 4 เดี๋ยวพี่มีเวลาพี่ค่อยทำแล้วกันนะครับแบบเวลาเราทำเราจะมีอะไรคนชอบพูดให้เราท้อใจใช่ไหมสำหรับเด็กซิ่วมาอันนี้คือจะเป็นของน้องเอิญนะครับที่เขาบอกว่า น้องเนี่ยได้รับชมซีรีส์เด็กซิ่วแล้วน้องก็รู้สึกว่าขอบคุณนะครับที่ทำคลิปซิ่วมาเรื่อยๆนะรู้สึกไม่ได้อยู่คนเดียวประมาณนั้นพี่ก็เลยถามว่าช่วยแรงสร้างแรงบันดาลใจได้มากหรือเปล่าครับเขาบอกว่าใช่ครับทำให้ฮึบต่อไปแล้วก็ไม่ขี้เกียจเรียนนะครับก็เรื่องที่เล่าฟังไม่ได้โลกสวยอะไรดีตรงกับชีวิตจริงนะแล้วก็น้องอยากได้คนแบบ support แบบนี้โอเคพี่ก็เราถามว่าเราน้องฟังเรื่องอะไรไปนะครับโอเคน้องเขาดูคลิปนี้น้องๆก็คือไอตัว part 5นะครับก็คือเรื่องคนตกปลาน้องๆมันจะอยู่ท้ายๆคลิปนะใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับโอเคนะก็คือ มันจะเกี่ยวกับในเรื่องของให้เราเชื่อใจตัวเองนะว่าเราต้องการอะไรเราอย่าไปฟังคนอื่นเยอะจนเกินไปจนเสียความเป็นตัวตนของเราเองนะแล้วเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ครับคนตกปลาดีมากครับแล้วก็น้องก็อยากให้พี่เขาทำคลิปต่อไปนะครับโอเคได้เพราะฉะนั้นพี่ก็จะลงคลิปซิ่วเรื่อยๆนะเพื่อให้แรงบันดาลใจน้องๆซิ่วนั่นเองนะครับใครที่มีประเด็นอะไรก็มาคุยได้นะพี่อาจจะทำเป็นคลิปให้น้องซิ่วดูนะครับประมาณนี้เอาละแน่นอนว่ามันฟรีนะครับเข้ากลุ่ม Line Open Chat ซิ่วไอ้ตัวนี้ช่วงใกล้ๆเดี๋ยวพี่จะค่อยๆช่วงใกล้สอบพี่จะเอาข้อสอบมาลงในกลุ่มให้น้องๆฝึกทำกันนะครับช่วงนี้ก็คือให้น้องๆอ่านหนังสือเก็บรายละเอียดเก็บเนื้อหาไปก่อนนะครับโอเคอ่ะมีคนเข้ากลุ่มเยอะไหมก็หลังๆเริ่มเยอะขึ้นแล้วน้องๆก็คือ Line Open Chat เด็กซิ่วหมอเภสัชจนกว่าสอบติดนะก็แน่นอนว่าการจะเข้ากลุ่มได้ก็จะถามคำถามว่าทำไมถึงอยากซิ่วใช่ไหมครับเหตุผลสั้นๆน้องคนนี้คืออยากเรียนหมอค่ะฉันจะสอบติดหมอให้ได้เลยหรืออยากลองทำตามความฝันอีกสักครั้งนะครับยังไม่ได้อยากเรียนในคณะในฝันอันนี้คือเป็นเหตุผลนะครับก็พี่ก็จะพยายามเอามาลงแล้วกันจริงๆวันนี้น้องเยอะมากแบบพี่กดรับแทบไม่ทันเลยเพราะอยากเป็นเภสัชอันนี้น้องอยากเข้าเภสัชนะชอบในการทำงานของเภสัชนะครับอยากได้มหาลัยอีกที่ค่ะอยากเป็นหมอค่ะแต่ปีนี้สอบไม่ติดคะแนนไม่ดีครับไม่ได้คะแนนที่หวังไว้เห็นไหมน้องๆก็คือตอนนี้ติดแพทย์เอกชนอยากจะเข้าแพทย์รัฐเงี้ยอยากเรียนสายสุขภาพนะครับอยากทำความฝันของตัวเองโอเค เป็นเหตุผลต่างๆของน้องๆนะครับโอเคแน่นอนเรามาเริ่มประเด็นกันเลยดีกว่าน้องๆครับ A-level ครับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่ถึง30หรือน้องคนไหนที่เกิน30แต่ยังคะแนนมันยังเกินมาไม่เยอะเราจะทำไงให้ได้60นะเรามาตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีนะครับ A-level ไม่ถึง30นั้นเกิดจากอะไรนะครับอ่ะมาอย่างแรกก่อนเลยเราจะต้องวิเคราะห์แบบโคนันนะครับวิเคราะห์ทีละประเด็นเลยอย่างแรกก็คือน้องเราประเมินตัวเองก่อนว่าไอ้ที่เราสอบมาเราไม่เกิน30เกิดจากอะไรเนื้อหาเราไม่แม่นมากพอหรือเปล่าใช่ไหมเนื้อหาเราไม่แม่นหรือเปล่านะครับลองพิจารณาตัวเองว่าเราอ่านครบไหมเราอ่านจบไหมแล้วเราอ่านแล้วเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันที่2รู้สึกว่าเราฝึกโจทย์น้อยเกินไปหรือเปล่านะครับอย่างเช่นเราอ่านเนื้อหาจบจริงแต่ว่าเวลาเราในการทำโจทย์เนี่ยเราทำกี่รอบทำแล้วเราจำได้ไหมนะครับ ลองประเมิน list ออกมาเลยนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็นน้องๆหลายคนเริ่มเป็นก็คือตอนอ่านเข้าใจนะโจทย์ก็ทำนะแต่ว่าพอเจอข้อสอบจริงแล้วมันประยุกต์แทบไม่ค่อยได้ครับอันเป็นไหมน้องๆคนไหนที่เป็นแบบกรณีที่3บ้างแล้วกรณีที่4กรณีที่5ก็คือรู้สึกว่าเวลาเข้าไปในห้องสอบจริงครับเวลาที่เร่งรีบเนี่ยแบบเวลามันเล้าเหลือมันทำให้เราแบบคิดไม่ออกแล้วก็ลวนแล้วก็ไปมาก็คือต้องมั่วเลยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใครมีความรู้สึกนี้ไหมรู้สึกข้อสอบยากเกินไป ข้อสอบยากเกินไปน้องๆอาจจะมีบ้างที่รู้สึกนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่พูดเป็นเสียงเดียวก็คือรู้สึกเวลามันน้อยไปใช่ไหมประมาณนั้นโอเคอันที่5รู้สึกปัจจัยอันที่5เราอาจจะแก้ไขไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นปัญหาของ ตัวข้อสอบจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวแน่นอนว่าทุกอย่างมันจะต้องมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับโอเคเราจะแก้ปัญหาพวกนี้อย่างไรดีอ่ะเราจะเริ่มทีละประเด็นนะครับประเด็นแรกน้องๆยังมีไหมใครที่แบบยังเนื้อหาไม่แม่นอ่ะยังแม่นไม่มากพอพี่แนะนำให้น้องเร่งจบเนื้อหาอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับจบเนื้อหาให้ไวที่สุดก็คือหาสรุปมาอ่านได้แล้วประมาณนี้ก็คือถ้าไม่ได้ลงคอร์สเรียนยาวๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็คือแนะนำว่าให้หาคอร์สที่เร่งจบนะครับจบเร็วที่สุดเพราะว่าเด็กซิ่วเนี่ยจะต้องเน้นโจทย์ใช่ไหมอ่ะฮะก็คือต้องเร่งเนื้อหาจบที่สุดก็คือหาหนังสือมาอ่านก็ได้บทไหนที่ไม่เข้าใจที่น้องรู้สึกอ่านเองแล้วไม่เข้าใจครับแนะนำว่าไปหาคลิปติวฟรีใน YouTube ดูเลยเพื่อประหยัดเวลานะโอเคเพราะว่าเราอ่านเองมันบางทีมันอาจยังไม่เข้าใจไงหรือไม่ก็หาคนติวไปเลยก็ได้ครับอาจจะไปติวกลุ่มติวตัวต่อตัวแล้วแต่นะประหยัดเพื่อประหยัดเวลาของน้องๆนะ ติวโฟกัสเฉพาะบทที่น้องไม่เข้าใจนะหรือว่าอ่านแล้วรู้สึกใช้เวลานานก็ได้นะครับโอเคซึ่งแน่นอนว่าของพี่อ่ะคอร์สที่มันจะเหมาะกับตรงนี้ที่แบบมันค่อนข้างจะ สรุปเนื้อหาสำคัญก็จะเป็นคอร์ส ER ที่พี่เคยเล่าไปแล้วนะประมาณนี้42คอร์ส ER จบใน45วันนะครับอันนี้คือภาพเต็มตัวนี้นะ โอเคก็คือมี4วิชาฟิสิกส์ชีวเคมี นะครับก็ไล่สำหรับตัวที่ใช้ในเรื่องของการทำคะแนน A-level โดยเฉพาะนะครับราคาจะอยู่ราวๆนี้นะประมาณนี้นะน้องๆโอเคอ่ะประเด็นที่2นะครับแล้วไอ้พวกหัวข้อที่2 3 4แล้ว5เนี่ยจะแก้ไขยังไงฝึกโจทย์น้อยไปประยุกต์ไม่ค่อยได้เร่งทำ แบบเวลาที่มันเร่งรีบอะแล้วเราคิดไม่ค่อยออกอะเรารู้สึกว่าเวลามันน้อยเกินไปปัญหาพวกนี้แก้ได้ด้วยอย่างเดียวครับน้องๆแก้ด้วยเหมือนกันปัญหาทั้งหมดนี้จะหายไปถ้าน้อง ลุยโจทย์เยอะๆครับปัญหาคือเราต้องลุยโจทย์เยอะๆนั่นเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นโจทย์เนี่ยฝึกโจทย์ดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นการที่จะฝึกโจทย์ได้น้องจะต้องจบเนื้อหาไวถือว่าต้องจบเนื้อหาเร็วเราจะได้มีเวลาทั้งหมดเนี่ยเอาไปทุ่มโจทย์ทำวนไปวนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แนะนำว่าข้อสอบจริงอ่ะจะดีค่อนข้างที่สุดนะครับดีที่สุดแต่ว่าประเด็นก็คือ บางอย่างน้องอาจจะ รู้สึกว่าข้อสอบจริงมันยากเกินไป อาจจะต้องหาข้อสอบที่ง่ายกว่านั้น เพื่อเป็นสะพานเพื่อให้สามารถทำข้อสอบจริงได้นะฮะอันนี้มันแล้วแต่น้องน้องแต่ละคนนะครับประมาณนั้นโอเค แต่คำถามคือข้อสอบจริงยังไงน้องก็ต้องทำอยู่ดีถูกไหมเพราะว่าถ้าเราอยากสอบติดเราก็ต้องเตรียมให้มากที่สุดนั่นเอง เวลาจำกัดในการทำโจทย์นะครับโอเคนะเพราะปกติแล้วเวลาจำกัดเนี่ยในเรื่องของการทำโจทย์เนี่ยมันจะต้องแบ่งเวลาดีๆ ถ้าสมมติกรณีที่น้องมีเวลาจำกัดแนะนำว่าอย่างต่ำต้อง 3 ปีย้อนหลังนะครับหมายความว่าปีล่าสุดเราก็ถอยไปอ่ะให้ครบ 3 ปีนะครับทำอย่างต่ำ3รอบนะน้องๆรอบเดียวมันไม่จำหรอกนะครับแล้วถ้ามีเวลามากๆเนี่ยอย่างเช่นน้องที่แบบวางแผนดีๆเรื่องซิ่วนะเขาสามารถทำย้อนหลังได้ถึง 10 ปีเลยนะครับก็พี่ว่ามันจะเพิ่ม speed นะยิ่งน้องทำเยอะมันจะได้ speed ได้ประสบการณ์ได้อีกพีเพราะฉะนั้นก็คือแก้ปัญหาด้วยการลุยโจทย์นะครับคำถามคือแล้วเราจะลุยโจทย์อย่างไร แน่นอนว่าลุยโจทย์ไม่ใช่แบบว่าทำโจทย์ทำโจทย์ทำโจทย์ก็ถือว่าลุยโจทย์แล้วน้องๆมันมีความลับในเรื่องของการลุยโจทย์อยู่นะครับการลุยโจทย์นั้นทำยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน ตรงตอนนี้เลยเนี่ยเอาเลยอ่ะฮะอย่างแรกในเรื่องของความลับการลุยโจทย์อันนี้ตั้งใจฟังดีๆนะน้องซิ่วนะครับ หรือจริงๆน้องน้องที่จะสอบเข้าสายการแพทย์หรือว่าน้องที่จะสอบเข้าคณะอื่นก็ตั้งใจฟังได้ อันที่หนึ่งครับถ้าข้อสอบ A-level น้องรู้สึกว่ามันยากเกินไป แนะนำว่าให้ฝึกโจทย์ง่ายก่อนครับอันนี้กรณีที่น้องมีเวลาเหลือนะแต่ถ้ากรณีที่เวลาเหลือจำกัดเหลือน้อยมากๆน้องอาจจะต้องฝึก A-level เลยนะโอเคป่ะเพราะถ้ากรณีที่เรามีเวลาเหลือเยอะๆเนี่ยแนะนำว่าต้องฝึกโจทย์ที่ง่ายก่อนครับมันจะช่วยให้แบบว่าน้องรู้สึกดีขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าทำข้อสอบ A-level เลยเนี่ยระดับความยากมันราวๆ7-8เนี่ยเต็ม10นะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไม่ค่อยได้มันเหมือนกับว่าน้องได้ทำแต่น้องจะจำไม่ได้แล้วน้องก็พอไปเจอโจทย์ข้อต่อไปน้องก็จะทำไม่ได้เหมือนเดิมประมาณนั้นครับเพราะว่าระยะเวลาที่น้องคุณคลุกคลีกับตัวโจทย์เนี่ยมันสั้นเกินไปหรือโจทย์มันประยุกต์มากเกินไป เรายังจับประเด็นไม่ได้ เรายังจับโครงสร้างจับหลักไม่ได้นะครับ เพราะนั้นก็คือลุยโจทย์กลางๆไปก่อนได้นะครับ ก็คือหาพวกหนังสือตะลุยโจทย์พวกนี้หาได้จากไหนหนังสือตะลุยโจทย์ทั่วไปครับน้องๆมีเยอะแยะตามร้านหนังสือนะหาเอาเลยหนังสือตะลุยโจทย์ทั่วไปนะครับของตัววิชาต่างๆ มันจะระดับยากมันจะไม่ยากมากกลางๆนะครับ หลังจากนั้นพอ ลุยตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาลุย A-level ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดนะครับทำแค่บทที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากระโดดไป A-level เรารู้สึกยากอ่ะเออก็ทำเฉพาะบทนั้นไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมด ถ้ามีเวลาเยอะก็ทำหมดก็ดีนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นฝึกโจทย์ที่ยากเกินไปเนี่ยมันยากที่จะจำได้ท้ายที่สุดมันก็เหมือนกับมันก็ทำไม่ได้อะประมาณนั้น เพราะว่าเวลาน้องเจอข้อสอบใหม่มันไม่ได้ออกแบบเดิมนะมันอาจจะคล้ายๆเดิมแต่ว่าน้องอาจจะประยุกต์ไม่ได้เพราะว่าตอนที่เรา ดูที่ฝึก A-level รู้สึกว่าเราก็จำได้ข้อนั้นใช่ไหมครับเป็นไหมนะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นสรุปข้อที่1เนี่ยครับถ้ารู้สึกว่าโจทย์ A-level ยากเกินไป ให้หาง่ายๆมาฝึกก่อนนะกรณีที่มีเวลาเหลือเยอะ แต่ถ้ากรณีที่เวลาจำกัดยังไงน้องก็จะต้องฝึก A-level หลายๆรอบแล้วครับต้องฝึกเลยเพราะว่ามันจะไม่ทันนะอ่ะต่อมาก็คือสิ่งที่น้องหลายคนพอฝึกโจทย์ A-level เรารู้สึกว่าฉันทำแม่งไม่ได้เยอะมาก คือโจทย์ครั้งแรกอ่ะคือมันจะทรมานมากน้องๆน้องหลายคนเป็นไหมข้ามแม่งเกือบทุกข้อเลย <laughs> ทำไม่ได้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 หมดเลยโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าไม่มีใครทำโจทย์ได้ทุกข้อตั้งแต่ครั้งแรกกันน้องๆอาจจะทำได้บ้างแต่ว่าไม่มีทางที่จะทำได้ทุกข้อถ้าทำได้ทุกข้อพี่ว่ามัน genius แล้วเก่งแล้วนะครับประมาณนั้น โอเคอ่ะแน่นอนว่า สิ่งที่พอเราทำไม่ได้แล้วเราจะทำไงก็คือทำไม่ได้ให้น้องดูเฉลยเลยครับดูเฉลยแล้วก็เรียนรู้รูปแบบโจทย์นะครับครั้งต่อไปเราจะทำได้มากขึ้นนะครับมันจะค่อยๆทำได้แรกๆมันจะทำไม่ค่อยได้หรอกนะครับแน่นอนว่าทุกอย่างอ่ะเวลาน้องเจอครั้งแรกอ่ะน้องอาจจะทำไม่ได้ครั้งที่2น้องอาจจะทำได้มากขึ้นนิดนึงครั้งที่3อาจจะทำได้เร็วขึ้นนะครับประมาณนั้นมันจะต้องใช้ ลักษณะของคล้ายๆเทียมเกวียนหรือว่ากังหันลมที่แบบหมุนหลายๆรอบนะครับน้องจะเริ่มเก่งขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าฝึกโจทย์รอบเดียวหรือว่าเด็กที่แบบว่าฝึกโจทย์ A-level รอบเดียวเราไปสอบเลยพี่บอกเลยมันจะจำไม่ค่อยได้น้องๆเลยเหมือนกับแทบแบบมันจะจำได้แค่คุ้นๆเฮ้ยเหมือนเคยเจอนะเหมือนเคยเจอแต่ว่าเวลาทำจริงมันอาจจะทำได้ไม่ค่อยได้หรืออาจจะทำได้แต่ทำช้าแล้วมันไปรบกวนข้ออื่นนะครับอ่ะประเด็น2นะครับอันนี้คือความลับก็คือไม่มีใครทำได้ครั้งแรกทุกข้อนะครับน้องๆอย่าไปตกใจว่าเห็นแล้วทำไม่ได้นะโอเคแล้วก็ทำไม่ได้ดูเฉลยนะครับอันที่3ครับ ให้น้อง list ทุกข้อความผิดพลาดเลยนะครับหมายความว่าเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยบางข้อที่เราผิดน้องต้องประเมินด้วยนะว่าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยข้อนี้แม่งผิดก็คือจบไปนะน้องต้องดูด้วยว่าไอ้ข้อที่ผิดอย่าให้เสียเปล่านะน้องต้องวิเคราะห์ว่าไอ้ข้อที่น้องผิดอ่ะน้องผิดเพราะอะไรอ่ะอันที่1ก็คือผิดเพราะว่าฉันทำไม่ได้เลยแม่งยากเกินทำไม่ได้หรืออันที่2ผิดเพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันทำได้นะแต่ว่าฉันลืมสูตรผิดแบบกรณี2เปล่าหรือว่าผิดแบบกรณี3คือฉันสามารถทำได้จำสูตรได้ทำได้คิดออกมาแล้วแต่ประเด็นคือคิดเลขผิดอ่ะน้องประเมิน list ทุกอย่างทุกความผิดพลาดนะว่าน้องผิดพลาดตรงไหนเยอะนะครับแล้วเราต้องจะได้ไปแก้ให้ตรงจุดนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยนี่ผิดแล้วก็ปล่อยผ่านไปไม่ได้นะเพราะว่ามันจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเราจะต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเรานะเนี่ยเรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วก็เรียนรู้แบบที่ข้อสอบมันชอบออกสอบนะครับแล้วสิ่งที่เราจะได้เราจะได้ EXP ก็คือประสบการณ์เราก็จะเก่งขึ้นน้องๆประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเด็กหลายคนก็คือทำแล้วอาจจะไม่ได้ list ข้อผิดพลาดตัวเองใช่ไหมทำแล้วก็ปล่อยผ่านไปประมาณนั้นนะฮะจริงๆมันจะต้อง list ข้อผิดพลาดด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับฝึกวิเคราะห์รูปแบบโจทย์น้องๆเวลาน้องทำโจทย์ไปได้เยอะในระดับหนึ่งอ่ะน้องจะเริ่มจับทางได้แล้วจับทางได้แล้วว่าข้อสอบมันออกแนวไหนนะครับซึ่งแน่นอนว่า ไอ้กรณีนี้อาจจะต้องใช้เวลาเยอะหน่อย นะครับถ้าสำหรับน้องๆน้องๆซิ่วน้องๆมีเวลาเยอะอยู่แล้วนะทำได้นะครับอย่างต่ำควรมีเวลา4เดือนในการลุยโจทย์ใช่ป่ะประมาณนั้นถ้าไม่ทันจริงๆ2เดือนก็ยังดีถูกไหมครับอ่ะรู้รูปแบบโจทย์จะช่วยเพิ่ม speed น้องๆมันจะทำให้น้องได้เร็วขึ้นอย่างเช่นมาเจอรูปแบบนี้ปกติเวลาเจอข้อสอบ A-level ใช่ไหมครับถ้าแบบว่าเด็กที่พี่สอนจริงๆอ่ะ อย่างเช่นมันโจทย์มันเป็นเงี้ยน้องเขาจะเขียนแค่ตัวเลขบวกลบกันแล้วก็ตอบเลยจะไม่มาตั้งสูตรครับจะแค่เขียนตัวเลขแล้วก็บวกกันแล้วก็คือสูตรอะอยู่ในหัวแล้วก็เขียนตัวเลขบวกกันเลยแล้วก็ตอบเลยประมาณนั้นมันจะลดขั้นตอนได้ค่อนข้างเยอะดังนั้นมันก็จะช่วยให้เพิ่มทำให้แก้ปัญหาในเรื่องของการทำไม่ทันนะครับประมาณนี้โอเคเจอครั้งที่2เราจะทำเร็วขึ้นนะครับออกแนวไหนมากเนี่ยน้องก็จะเริ่มรู้แล้วอย่างเช่นบางอย่างน้องอ่านโจทย์น้องก็รู้เลยเฮ้ยมันต้องการจะวัดอะไรเนี่ยเราก็รู้แล้วแล้วก็รู้แนวทางแล้วเราก็เลือกตอบ choice ได้เลยประมาณนั้นนะครับมันจะช่วยให้ได้จริงๆนะอันนี้น้องจะต้องฝึกโจทย์เยอะจริงๆนะครับน้องถึงจะเข้าใจความรู้สึกของพี่ที่พี่กำลังบอกน้องถ้าเราฝึกโจทย์น้อยไปน้องก็จะ ไม่เข้าใจว่าไอ้ที่พี่บอกว่าเฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะว่าทำไมแม่งต้องออกอย่างนี้รู้ได้ไงว่าแม่งต้องตอบข้อนี้นั่นมันคือเกิดจากประสบการณ์ทำโจทย์เยอะๆน้องๆใช่แล้วถ้าน้องเริ่มจับทางได้น้องก็จะทำได้เร็วขึ้นซึ่งแน่นอนว่าพวกนี้ดีไหมดีแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการฝึกโจทย์ค่อนข้างเยอะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าน้องต้องรีบจบ เนื้อหาไวๆไงประมาณนั้นจะได้เอาเวลาไปทำตรงนี้นะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะแล้วก็สุดท้ายน้องๆสิ่งที่สำคัญเลยนะครับในเรื่องของเด็กซิ่วก็คือพวกนี้มันดูเหมือนจะดูสวยหรูนะน้องแต่ว่าน้องต้องคำนึงถึงตัวนี้ด้วยสำคัญมากเวลาน้องมีมากพอหรือเปล่านะครับที่จะทำตรงนี้ปกติถ้าจะทำตรงนี้พี่บอกเลยต้องอย่างน้อย4 เดือนน้องมีเวลามากพอไหมตอนนี้ โอเคถ้าไม่มากพออาจจะเหลือ2 เดือน2 เดือนก็ยังพอได้อยู่นะครับประมาณพอได้อยู่แต่ว่าอาจจะลดจำนวนปีลงในการทำข้อสอบย้อนหลังนะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็คือแบ่งเวลาดีๆน้องๆคนไหนที่แบบว่าอ่านเนื้อหาอย่างเดียวไม่ลุยโจทย์เลยพี่บอกเลยพี่ว่าตุยอ่ะไม่น่ารอดจริงๆเพราะว่ามันจะทำช้ามากครับประมาณนั้นเพราะนั้นน้องต้องทำโจทย์ให้คล่องหลายๆรอบประมาณนั้นนะครับโอเค เอาละแน่นอนว่ามันก็จะมีตัวช่วยน้องๆเชียร์ น้องๆคนไหนที่อยากได้ตัวช่วยแบบ sniper headshot ยิงเข้าหัวแบบว่าสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดนะครับแบบอยากจะฝึกโจทย์แบบเน้นเข้าเป้าเน้นๆเลยแบบ ไม่อยากฝึกเองอยากหาคนมาแบบว่าชี้ guideline ให้นะครับก็อยากมีคนเก็งรูปแบบโจทย์ให้นะครับอยากได้เทคนิคเร็วเทคนิคตัด choice แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถคุมเวลาได้ปัญหาของน้องส่วนใหญ่ในการฝึกโจทย์ก็คือคุมเวลาไม่ได้เราทำบทหนึ่งสมมุติว่าทำข้อสอบย้อนหลังปีหนึ่งเราก็ใช้เวลาแบบ นานมากใช่ไหมเราตั้งไว้สัก5 ชั่วโมงยกตัวอย่างตั้งไว้ให้มันรอไปสัก 2-3 วันกว่าจะจบอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คืออ่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยน้องได้ของพี่ก็จะมีคอร์สตัวนี้น้องๆ เขาเรียกว่า A-level 3 วันจบนะครับมันจะเป็น คอร์สตะลุยโจทย์ A-level นะ3 วันจบนะครับแล้วก็สุดคุ้มได้4 วิชาเลยพี่ช่วยได้4 วิชานะครับในปี 64 65 66กำลังทำอยู่นะครับ64 65ก็คือช้าหรือเร็วมันก็ต้องทำอยู่แล้วน้องๆก็จัดเลยดีไหมประมาณนั้นนะครับก็อาจจะทำ4ปี4ปี64 65ก่อนนะครับก็65เนี่ยมันจะอยู่ที่450 64เนี่ยมันอยู่ที่390อันนี้คือได้4วิชานะครับแต่ถ้าบอกว่าเหมา2อันใช่ป่ะมันจะอยู่ที่มันเป็นโปรน้องๆก็คืออยู่ที่690นะครับราคานี้จะอยู่จนกว่าก่อนที่ปี66จะออกนะปี66ออกราคานี้จะเพิ่มขึ้นทันทีนะครับประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตารางครับว่าวันที่1ทำบทไหนจริงๆมันไม่เชิงทำอ่ะก็คือน้องดูเรียนตามคลิปวิดีโอใช่ป่ะแล้วพี่ก็จะอธิบายละเอียดและเฉลยละเอียดทุกข้ออยู่แล้วนะประมาณนั้นโอเคสงสัยอะไรก็คือทักมาถามได้ประมาณนี้มันก็จะช่วยน้องประหยัดเวลาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ3วันก่อนจบ3วันจบได้เพราะว่าอย่างน้อยน้องก็ต้องเห็นแต่ว่าจริงๆอ่ะก็มีน้องหลายคนที่แบบเนื้อหายังไม่จบนะแต่ว่าเอาไอ้ตัวเนี้ยไปฝึกดูก่อนก็คือจะได้แบบว่า recap ว่าเนื้อหาข้อสอบจริงเป็นยังไงเราจะได้ เน้นอ่านให้ตรงจุดเน้นอ่านให้ตรงเป้าไปเลยก็มีเหมือนกันนะประมาณนั้นโอเคนะครับเอาละท้ายที่สุดแล้วพี่อยากจะขอฝากคำคมสั้นๆเพื่อให้แรงบันดาลใจน้องๆนะครับโอเคคนนี้ชื่อว่าอับราฮัมลินคอล์นนะครับมันมีประโยคนึงที่เขาพูดแล้วมันรู้สึกดีพี่รู้สึกว่ามันเอามาใช้ในเรื่องของการเรียนได้นะครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนเดินช้าครับแต่เขาไม่เคยเดินถอยหลังน้องๆเหมือนกันเวลาน้องทำโจทย์อะน้องรู้สึกว่ามันจะใช้เวลานานมากแต่ว่าอย่าลืมว่าน้องรู้สึกว่าเหมือนโหแม่งเดินโคตรช้าเลยแบบไปทีละช้าแต่ว่า ให้เชื่อเถอะว่าการที่น้องทำโจทย์น้องไม่ได้เดินถอยหลังนะครับน้องค่อยๆเดินไปอาจจะเดินช้าหน่อยแต่ว่าเราไม่ได้เดินถอยหลังเรากำลังเดินเคลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆเดินอย่างมั่นคงนะครับประมาณนี้โอเคอ่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวซีรีส์ทำยังไงให้ถึง60นะครับเพราะว่าการฝึกโจทย์น้องเยอะๆแรกๆน้องก็จากทำไม่ได้ก็จะเริ่มทำได้พอทำได้น้องก็จะเริ่มทำเร็วขึ้นพอทำเร็วขึ้นน้องก็จะทำเร็วขึ้นมากๆนะครับก็จะ โอกาสจะถึง60ได้ก็จะมีขึ้นเยอะนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญก็คือตัวเวลาน้องๆแบ่งเวลาดีๆนะครับสรรหาเวลาดีๆนั่นเองเรายังมีเวลาเหลืออีกเยอะใช่ป่ะประมาณช่วงนี้เพราะว่าคลิปนี้พี่ลงก่อน <laughs> ประมาณนั้นอ่ะสำหรับใครที่ เห็นฟังแล้วรู้สึกมีไฟก็เร่งจบเนื้อหาครับแล้วก็เริ่มเอาโจทย์มาลุยได้เลยประมาณนั้นอ่ะฮะส่วนใครที่บอกว่าสนใจอยากจะหาตัวช่วยก็สามารถสั่งคอร์สได้นะประมาณนี้อ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวค่อยติดตามซีรีส์เด็กซิ่วต่อไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพี่จะพยายามลงแรงบันดาลใจเรื่อยๆแล้วกัน